รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Welcome to Thailand.
คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รับประทานอาหารหลักวันละสามมื้อ คนไทยก็เช่นเดียวกัน เรารับประทานอาหารสามมื้อต่อวัน คืออาหารมื้อเช้า มื้อกลางวันและมื้อเย็น อาหารทุกมื้อของคนไทยจะมีข้าวหรือข้าวเหนียวเป็นอาหารจานหลัก แล้วแต่ถิ่นที่อยู่ สภาพภูมิประเทศ และสิ่งแวดล้อมของแต่ละภูมิภาคของไทย มื้อเช้าของชาวเหนือมีข้าวเหนียวนึ่งกินกับน้ำพริกแห้งมีผักต้มเป็นของแนม หรือน้ำพริกอ่องที่มีผักสดเป็นเครื่องแกล้ม ส่วนมื้อเที่ยงของคนเหนือน้ำพริกแห้งยังคงมีอยู่ในสำรับแต่เพิ่มเนื้อสัตว์ปิ้งหรือทอดเข้ามา และขนมจีนน้ำเงี้ยว มื้อเย็นของทางเหนือจะมีอาหารมากชนิดขึ้น มีน้ำพริกต่างๆแกงแค แกงโฮะ แกงฮังเล ไส้อั่ว ผักกาดจอพร้อมทั้งผักเครื่องเคียง กับข้าวของทางเหนือจะนิยมรสอ่อนไม่หวานเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวจัด ตบท้ายด้วยของหวานอย่างข้าวเหนียวเปียกขนมรังผึ้งหรือขนมนางเล็ด มาที่ภาคอีสานกันบ้าง มื้อเช้าของชาวอีสานก็เป็นข้าวเหนียวเช่นกันกินกับปลาย่างเนื้อย่าง น้ำพริกปลาร้าแจ่วมีเครื่องเคียงเป็นผักสดผักลวก ข้าวจี่ชุบไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่อง หรือในบางพื้นที่ก็จะมีไข่กระทะกินกับขนมปังข้าวเจ้า มื้อเที่ยงอีสานยังคงมีข้าวเหนียวและกับข้าวเป็นส้มตำลาบที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ต่างๆ ต้มยำไก่ย่างแกงเห็ดแกงหน่อไม้ส่วนมื้อเย็นอาหารก็จะคล้ายๆกันแต่อาจเพิ่มชนิดของอาหารให้มากขึ้น อาหารของอีสานมีรสเค็มเผ็ดเปรี้ยวนำไม่นิยมใช้เครื่องเทศแต่ใช้พืชแต่งกลิ่นแทนเช่นผักชีลาวตะไคร้ใบมะกรูด อาหารส่วนใหญ่ของอีสานมีผักท้องถิ่นอย่างผักติ้วผักกระโดนเป็นเครื่องเคียง สำหรับมื้อเช้าชาวใต้ มีการผสมผสานจากหลายวัฒนธรรมที่มีการติดต่อไปมาหาสู่กัน คนใต้นิยมอาหารที่มีรสจัด มื้อเช้าชาวใต้มีทั้งข้าวยำน้ำบูดู หมี่ซั่ว ขนมจีนน้ำยา ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ ปาท่องโก๋ตัวใหญ่กับกาแฟท้องถิ่น มื้อเที่ยงก็เป็นข้าวสวย รับประทานกับกับข้าวประเภทแกง ผัดทอด เช่น แกงเหลืองรสจัดจ้าน แกงไตปลา หรือน้ำพริกต่างๆ ผัดสตอกุ้ง ผักกลิ่นแรงแต่รสชาติถูกปาก มื้อเย็นของชาวใต้ก็ยังคงเป็นข้าวสวยและกับข้าวเช่นเดิม อาจจะเพิ่มอาหารเข้ามาให้ครบประเภท ต้ม ผัด แกง ทอด อาหารปักใต้เป็นอาหารรสจัด ประทับใจผู้คนด้วยความเผ็ดร้อน จึงมีเครื่องเคียงเป็นผักจำนวนมาก รับประทานควบคู่ไปด้วย เพื่อลดความเผ็ดร้อนลง มื้ออาหารของชาวภาคกลาง ถือว่าเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด อาหารของภาคกลางมีมากกว่าภาคอื่นๆ ทั้งต้ม ผัด แกงทอด เครื่องเคียง ของว่าง ขนมหวาน อาหารภาคกลางนิยมใส่กะทิ ทั้งอาหารหวาน อาหารคาว มื้ออาหารของชาวภาคกลางหนึ่งสำรับ ประกอบด้วย ข้าวเจ้าหุง รับประทานกับกับข้าวหลายอย่าง อาทิแกงกะทิ ผัดผัก ของทอด ต้มจืด หรือต้มยำ มื้อเช้ามักจะเป็นอาหารที่ได้ทำถวายใส่บาตรพระแล้ว ก็จัดสำรับสำหรับสมาชิกในบ้าน มื้อเที่ยงมื้อเย็นก็เป็นอีกหนึ่งสำรับที่มีกับข้าวหลากหลายไม่ซ้ำกับมื้อที่ผ่านมา โดยเฉพาะมื้อเย็นซึ่งรับประทานกันอยู่ระหว่าง สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานั้นจัดครบถ้วน และมีขนมหวานตบท้ายมื้อนั้นๆ ในแต่ละมื้อของอาหารของภาคกลางค่อนข้างพิถีพิถันในการปรุง การเลือกวัตถุดิบ และการตกแต่งหน้าตาอาหารให้ดูสวยงามน่ารับประทาน จนเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วโลก ปัจจุบันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย อาหารที่ถวายพระถูกจัดมาเป็นชุดเพื่อความสะดวกแก่ผู้ที่ต้องการใส่บาตร อาหารมื้อเช้าของคนไทยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน จากปรุงรับประทานเองตอนเช้าก็จะเป็นอาหารที่สามารถซื้อหาจากตลาด หรือการนั่งรับประทานที่ร้าน เช่น ข้าวต้มต่างๆ โจ๊ก ก๋วยจั๊บ อาหารจานเดียวหลากหลายรูปแบบ เน้นที่ความสะดวกรวดเร็ว มื้อเที่ยงรูปแบบก็ปรับไปเป็นอาหารจานเดียว เช่น ก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมูแดง หมูกรอบ ข้าวมันไก่ อาหารที่มีกับข้าวสองสามอย่างในจานเดียวกัน มื้อเย็นของคนไทยยังคงรูปแบบอาหารสำรับที่มีการจัดเต็มทั้งต้ม ผัด แกง ทอด และเครื่องเคียง รวมทั้งของหวานต่างๆ ไม่เพียงแต่เรื่องอาหารไทยเท่านั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย วัฒนธรรมการรับประทานอาหารของไทยก็ยังเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เป็นที่สนใจของชาวต่างชาติที่มาเยือน หากได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปทั่วไทย คงได้สัมผัสกับมื้ออาหารของไทยที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน